ถ้าวันหนึ่งแกหาเงินเองได้หนึ่งพันบาท แม่จะกลับมาพิจารณาสิ่งที่แกขออีกที
เฮ้ยเงินมันหายากแบบนี้เองสินะ ออเดอร์เข้าแล้ว โอ้ยเยอะซะด้วย รีบไปรับดีกว่า นะครับคุณแม่ให้ผมเป็นเถอะนะครับนะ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  ผมอยากเป็นจริงๆ
แกอยากเป็นอะไรของแก
ก็ อยากเป็นคนที่ถูกรักโอ้ย
เอาดีๆแกอยากเป็นอะไร
ผมอยากใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
แฮไม่ใช่ครับคุณแม่ ผมอยากเป็นประธานบริษัทต่อจากคุณแม่ครับ คุณแม่อนุมัติเถอะนะครับไม่ต้องไปหาคนอื่นหรอก ลูกชายตัวเองก็อยู่ตรงนี้ทั้งคนนะครับคุณแม่
แม่ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกปีเตอร์ แกเพิ่งเรียนจบมาแกต้องไปทำงานอื่นให้ได้ก่อน ให้มีประสบการณ์แล้วแม่ถึงจะไว้ใจแกให้มาบริหาร
คุณแม่ ผมเก่งแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปหางานที่ไหนหรอก ให้ผมทำที่บริษัทคุณแม่นี่แหละครับ หรือว่าคุณแม่ไม่ไว้ใจในตัวลูกชายคนนี้
เอางั้นเอาอย่างนี้ ถ้าวันหนึ่งแกหาเงินเองได้หนึ่งพันบาท แม่จะกลับมาพิจารณาสิ่งที่แกขออีกที
หาเงินหนึ่งพันหามาทำไมครับคุณแม่ ในเมื่อครอบครัวเราก็รวยอยู่แล้ว
เห็นนะ เดี๋ยวแกก็รู้ถ้าแกทำได้จริงๆนะ แม่จะพิจารณาให้แกเป็นประธานบริษัทคนต่อไป
ได้สิครับคุณแม่แค่เงินพันเดียวผมหาได้สบายอยู่แล้วจิ๊บจิ๊บ แค่นี้มันจะไปยากตรงไหนคุณแม่เตรียมสัญญาไว้ให้ผมเซ็นได้เลยนะครับ
บีมอยากมีวาสนาเกิดเป็นคนรวย รวยแบบท่านประธานจังเลยอ่ะพี่ออย ดูสิเข้างานสายได้ไม่ต้องเข้าก็ได้ น่าอิจฉา
เฮ้ย พี่ว่าไม่ดีหรอกบีม เป็นคนรวยน่ะมันเหนื่อย
เอ้าพี่เคยเป็นเหรอ
ไม่เคยอ่ะ พี่พูดไปงั้นแหละ
โธ่หนูก็นึกว่าพี่จะเคยรวยเหมือนท่านประธาน
แหม รวยเวอร์ขนาดนั้น ฉันไม่สู้เจ๊แกหรอกจ้า Rich woman like her? Oh my god.
พี่ออย บีม
มีอะไรลูกหมู
อย่าไปเมาเจ้านายเขาเลย มันไม่ดี ถ้าท่านประธานมาได้ยินเขาจะรู้สึกยังไง
อุ้ยเขาไม่มาได้ยินหรอกอย่าถ้าแกไม่คาบเรื่องไปฟ้องอะนะ
ใช่ นี่ลูกหมู ฉันยิ่งไม่ชอบขี้หน้าเธอเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อย่าทำให้ฉันเกลียดขี้หน้าเธอเพิ่มขึ้นเลยนะ please
หนูไปทำอะไรให้พี่ออยเหรอคะ พี่ออยถึงไม่ชอบหนู
แหม ยังไม่น่าจะมาถามอีก เธอนี่สมกับฉายาเจ้าแม่นางเอกจริงๆ คนอะไร จะช่างแสนดีดุจแม่พระจริงๆ
อะไรอีกอะบีม เธอก็ไม่ชอบฉันอีกคนเหรอ
ก็ใช่ไง ฉันไม่ชอบ
อย่าว่าแต่พวกฉันสองคนที่ไม่ชอบเธอเลยนะลูกหมู คนในบริษัททุกคนที่เป็นผู้หญิงเขาก็ไม่ชอบเธอทั้งนั้นแหละ
เอาเถอะค่ะ หนูไม่สามารถบังคับให้ใครมาชอบหนูได้ ใครจะชอบก็ชอบ ส่วนคนที่ไม่ชอบก็เรื่องของเขา หนูไม่สนใจหรอกค่ะ เพราะมันไม่ได้มีผลกับชีวิตของหนู
เออนี่แก อย่าลูกหมู อย่าเพิ่งไปนะ ฉันด่าแกไปขนาดนั้น แกต้องรู้สึกแย่ รู้สึกไม่มีที่ยืนสิ จะมาลอยหน้าลอยตา อยู่เหนือดราม่าแบบนี้ได้ยังไง อย่าลูกหมู
ขับส่งอาหารมาทั้งวันแล้ว ได้แค่นี้เอง เฮ้ยเงินมันหายากแบบนี้เองสินะ ออเดอร์เข้าแล้ว โอ้ยเยอะซะด้วย รีบไปรับดีกว่า
เราทำถูกจริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ย ที่ปล่อยให้ลูกไปทำอะไรลำบากแบบนั้น
ออเดอร์มาส่งแล้วครับ
ของที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับ เขาสั่งให้มาลงที่นี่
คนสั่งชื่ออะไรเหรอคะ
เอ่อ ผมก็ไม่ทราบครับ คือเขาไม่ได้ใส่ไว้ แล้วคุณล่ะครับชื่ออะไร ทำงานอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
ฉันชื่อลูกหมูค่ะ ทำงานอยู่ที่นี่แหละ
อ๋อ ผมปีเตอร์ครับ
อ๋อ ค่ะ เราค่าอาหารเท่าไหร่คะ เดี๋ยวฉันจ่ายให้ก่อน
อ๋อไม่ต้องครับ คือเขาจ่ายแล้ว เขาตัดผ่านบัตรแล้ว หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด บาทครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
นี่ครับ ตักเลยนะครับ ทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย
ตายแล้วบีม ดูสิ
มีอะไรหรอคะพี่ออย
ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แต่แกดูนั่นสิ ลูกหมูเขาอ่อยผู้ชายทุกคน ไม่เว้นแม้แต่ไรเดอร์ส่งอาหารเลยอะ
ก็อย่างว่าแหละเนาะ ลูกหมูเขาเป็นคนสวยซะด้วย ทีนี้ก็ลำบากก็หวาวุ่นเขาเลย บางทีแบบเห็นเพศตรงข้ามเขาหน่อย ก็อดใจไม่ไหว พุ่งเข้าใส่อย่างเดียวเลย
คุณลูกหมูเขาไม่ได้ทำแบบที่พวกคุณพูดซะหน่อยครับ พวกคุณสองคนไม่ต้องไปริษยาเขาหรอกครับ
อะไร ใครไปอิจฉามันไม่ทราบ
ใช่ ไม่มีเหตุผลอะไร ที่พวกเราต้องไปอิจฉามัน
หรอกครับ แต่การกระทำของพวกคุณสองคนมันฟ้องเลยนะครับ ถ้าพวกคุณสองคนคิดว่าสวยสู้คนอื่นเขาไม่ได้ ก็ลองหัดทำจิตใจและกิริยาให้มันสวยดูบ้างสิครับ เพื่อมันจะทำให้ชีวิตพวกคุณดีขึ้นมาบ้าง
ไอ้ไรเดอร์ แกกล้าว่าฉันเหรอ เป็นแค่คนส่งอาหาร ไม่มีสิทธิ์มาพูดจาแบบนี้กับฉันนะ
คอยดูนะ ฉันจะ complain แก กดรายงานให้แกโดนหักเงิน จนไม่เหลือเป็นค่าสินสอดให้ยายลูกหมูเลย
นี่บีม ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ มันคงเอาถุงข้าวแกง ถุงขนม มาเป็นสินสอดให้ยายลูกหมูแทนละมั้ง
อุ้ยคิดได้ยังไงอ่ะพี่ออย
พอเถอะค่ะ พี่ออย บีม เลิกยุ่งเรื่องของหนูสักทีเถอะ ถ้าไม่ชอบก็แค่ต่างคนต่างอยู่ก็พอ
ไม่ต้องมาเข้าข้างมันหรอกลูกหมู มันว่าพวกฉันก่อน มันก็ต้องโดน
แล้วพวกคุณจะทำอะไรผมได้เหรอครับ ในเมื่อผมยังไม่ได้ทำอะไรผิด
ผิดสิ ผิดมากด้วย แกผิดตั้งแต่ที่แกปฏิสนธิ เกิดเป็น เอมบริโอ อยู่ในท้องแม่แกแล้ว ฉันจะทำให้แก วิ่งแจ้งไปฟ้องแม่แกไม่ทันเลยคอยดู
เหรอ คุณออย คุณจะทำอย่างนั้นจริงๆเหรอ
จริงสิคะท่านประธาน ถ้าออยเจอหน้าแม่มันนะคะ ออยจะเข้าไปกระชากคอ แล้วพูดใส่หน้าแม่มันว่า สั่งสอนลูกตัวเองบ้างนะ ออยจะพูดแบบนี้เลยค่ะท่านประธาน
ดี งั้นเธอก็พูดเลย ฉันยืนอยู่ตรงนี้แล้ว
อะอะไรนะคะท่านประธาน
อย่าบอกนะคะว่า
ใช่ครับ ถ้าคุณอยากคุยกับคุณแม่ผม ตอนนี้เขาก็ยืนอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว
ลูกชายท่านประธานเหรอเนี่ย
ปีเตอร์เขาเป็นลูกชายคนเดียวของฉัน แล้วก็ยังเป็นประธานบริษัทคนต่อไปด้วย ไง อึ้งเลยเหรอ เมื่อกี้ยังปากเก่งกันอยู่เลย
ออยขอโทษนะคะท่านประธาน ออยผีเจาะปากมาพูดนะคะ นี่แน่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 
บีมก็ขอโทษนะคะ
มีปากไว้พูด
ไปกับคนอื่นได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยแย่จริงๆ
พอหรือยังแสดงกันพอหรือยัง ถ้าแสดงกันจนพอใจแล้ว ก็ไปเก็บข้าวของเพราะฉันจะส่งพวกเธอไปอยู่สาขาบ้านสวนแล้วก็จะปรับลดเงินเดือนตามความเหมาะสมเพื่อเป็นบทลงโทษว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครเขาอีก
ท่านประธานพี่ออยเราต้องไปอยู่สาขานั้นจริงเหรอมันกันดารมากเลยนะ
ก็ใช่นะสิ ฉันก็ไม่อยากไป แล้วก็ไม่อยากถูกลดเงินเดือนด้วย
เฮ้ยไม่น่าเลยเห็นไหมอะพี่ออย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน